อืม ลงมั่งเลย้
โอ
นะ
ใช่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 จอดนี่เลยจอดนี่
จอดนี่ก่อนบ่
อู้ เจ๊คนสวยนี่นี่เขาเขาเฮ้ยเขาไปจอดข้างในอะไรไหมวะ
ไหน
จอดตรงไหนหาเจ๊ผึ้งอ่ะ
นี่จอดหลุมนี้นะนี่
ใช่ไหม
เออ
อย่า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 ถอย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 อี
อย่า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  ดินหมดแล้วนะยังไม่ถอยอีก
โคลนนะเนี่ย
วันนี้เรามาหาหัวหน้าจิโร่ครับ
มาโจไปหา คนสวยก่อน เจ๊ผึ้งกันนะ โอ้ยมาไหนมาโดนเลย
กลับลำวันนี้
ข้ายุงแต่เรื่องงานพี่น้อง จะไปไฟกับเจ๊หน่อยสิ
ไปให้เจ๊ตาหน่อย
ไอ้ใครวะมาถ่ายมาถ่ายทำไมวะใครวะน่ะ มองอะไรวะ
ว่าจะสาวชาไม่เอาดีกว่าอายเขา
ใครวะ
ผู้ใดวะว้ายเกะกะเขาถอยหรือเปล่านี่
ฮะเกะกะไหม
เออ เดี๋ยวให้เขาเทดินก่อน
เดี๋ยวเราไปเราไปจอดตรงไหนได้
จอดข้างทางนี่แหละ
จอดนี่แล้ว
เออจอดไกลรัศมีปืนหน่อย
จอดไกลรัศมีสามร้อยเมตร
เออได้อยู่สองสามเที่ยว
นี่นี่แหละนี่แหละ ไอ้
เอาไปฝาก เจเลย ไปให้เจก่อนละของรถเดี๋ยวเราค่อย ลากแวะเจอตรงไหนแล้วก็แวะแวะให้
อันนี้เอาไปกี่ขวดเนี่ย
สองครับ เจกับหกล้อไง
เจ๊กับหกล้อใช่ไหม เชฟเต้ยครับ เชฟเต้ยวันนี้เลี้ยง เต้ยเอามาให้ทีมงาน สองขวดก่อน โอ้ใครวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเจ๊ก่อน เดี๋ยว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 โอ้ อารับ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 ของก่อนรับของก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ฮะ
แตะดินด้วย
เอาแซดินด้วยเอา โอ้ยเจ๊ เอาน่ารักอ่ะคิดถึงจังเลย
จะให้พูดว่าไงดี
อะไร
จะให้พูดว่ายังไง
เป็นไร จะให้พูดว่าอะไร
หืม
ให้พูดว่าอะไร
ไม่ มันพูดเหมือนพี่เหมือนน้องแต่ก่อนไม่ได้เราเขาเขาเป็นเฒ่าแก่แล้วไง
นู ทำไม ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
ก็เขาเป็นเฒ่าแก่แล้ว
หนูแล้วแกอะไร
เราต้องเรียกเรียกว่าคุณแซม
เออก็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 
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่หรอกยังยังยังพูดเหมือนเดิมก็ได้เอ้าเซนเน่งมาวิ่งนี่เหรอ
เราเราต้องเรียกว่า ไม่ได้ ไม่พูด
เอ้า
เราต้องเรียกว่าคุณแซม
คุณแซมโอ้อย่าเรียกว่าคุณเธอ
ฮะ
เรียกว่าบอกแซมคือกันเหรอ
โอ้ยเขาเป็นเฒ่าแก่เนาะ
อย่าว่าถอเก
เขาก็เป็นเฒ่าแก่ดูว่ะเห็นพ่อเขาแวบๆไหม
เนี่ยเสียเต้ยเลี้ยงนะเนี่ยฮะ โอ้ใครขับหนู
ข่าวในนั่นนะ
เดิบ หนู ก็ติดจังสัน
มันมัน
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครั้งแรกที่มาเจอกัน นะครับเข้ากัน
เอาผู้บ่าวมาหามาได้เลยเอา
ไม่ใช
บ่แม่นดอกเห็นผู้ชายมาได้ดอกเจ้าน่ะ
่ เขาไม่เคยเห็นเขาไม่เคยเห็น
เออ
ครับ
รถ
ไม่ใช่เห็นเห็นผู้ชายไม่ได้นะเจเนี่ย
แซม
กรีดกราดใหญ่เลยนะ
เอาติดนั่นแหละติดจริงนั่นแหละ
ไม่ต้องเลย
รถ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  รถ รถมา ไหนขอดูหน้าคนสวยหน่อยสิจ๊ะ
แซ
ฮะอะไร
มโอ๊ยเนี่ย
ติดจริงติดจริง
โอ้เดี๋ยวเฮิบทำอะไรหนู
แซม
จ๋า
ไปไปดูเลยครับไป
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเฮิบ
ไม่ดับเครื่องเลยค่ะ
ไว้นี่แหละ
น้ำมันเยอะเนาะ เขาทำอะไรกันเนี่ยเจ๊ตรงนี้เขาเทเยอะไหมเนี่ย
หมดถัง
ไหนขอดูหน้าคนสวยหน่อยสิเจ๊
ไม่ต้องเลย
โอ้เป็นไรไหนไหนขอดูหน้าหน่อยฮะ
ขนาดเรายังไม่กล้าถ่ายคุณแซมเลย
ฮะ ฮะทำไมไม่กล้าถ่ายผมล่ะ อ้าวทำไม
ก็เขาเป็นคุณแซม
หนู อย่าว่าคุณเซม
อุ้ยเราต้องเดินเราให้เขาเกียรติ
โอ้ ยเกียร์อีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครขับเนี่ยโอ้ เดี๋ยวโอ้ย ใครขับบอกมาเลยไหน ขอดูหน้าหน่อยสิโอ้ โอ้ โจ๊กเอาขึ้นไหนมาขับให้เพื่อนอ่ะ
อ่า
ฮะ
เป็นไงมาครับครับ
เอาเราไม่ได้ขับให้เสือตามเราบ่
ยังบอ
แม่นบ่โอ้เรื่อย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 จับมือหน่อยจับมือหน่อย เออติดโควิด
ครับ
เด็ก เขากันล้ามอีกแล้ว เสียมัดเสียมัด
ดูโหดเนาะ
ฮะ
ตายคนดูโหด
เสียมัดเสียมัดไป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 โอ้ คือว่าไปดันเขาก่อน
เอฟซีนั่นโอ้โห
โอ้
รถไถติดรถไถติด
เฮ้ยพวกเองมาช่วยดันหน่อยสิ
เอาจริง
เร็วเร็วเร็วไปช่วยดันหน่อย
แซมวิ่งหลอกเด็กน้อยครับ
เอาเจ๊แล้วจะเอาขึ้นยังไงเนี่ย ฮะ
สายดันครับติด รถคงเคยก็ติดครับ
คนสวย
ติดกระบะเลย
ฮะ ฮะ
ทำไมซื้อ
แล้วจะเอาขึ้นยังไงเนี่ย
ฮะ
ทำไมไม่ไม่มีโซ่เหรอ
มันเป็นดินโคลนครับเป็นดินก้นบ่อ
นู่นสลิงอยู่ทะเลโอ้
นี่
เออสลิงอยู่ทะเล
นายขอถ่ายรูปคู่กับรถไถหน่อยหน่อยสิอ่ะ
ทำไมต้องถ่าย
เอาถ่ายรูปคู่ก่อนจะได้สวยๆไง
ติดยังติดแล้ว
โอ้ไม่ต้อง
นี่ไง เย้ ไปเนี่ย เอฟ ซี เข้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหม
ใช่ครับใช่
เอฟ ซี มาแล้วไป
ไม่
เร็วเร็วเร็ว
ก็ถ่ายอยู่ไง
เอฟซี
เดี๋ยวขอเบื้องหน้าเนี่ย
ไม่
ขอดูหน้าหน่อยสิ
โอ้แม่งเอ้ย คะ ก็บอกแล้วไม่กล้าเรียกแซมเฉยๆหรอกเรียกคุณ
นี่แกเรียกเซมหืม
เรียกเท่าแก่
คันได้เปล่าวะ
โอ้ ติดโหด
โหดมาก
ไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน้าหน่อย
แล้วทำไมจะต้องดูหน้าฉันด้วย
อ่าอยากเห็นหน้าคนงามเนาะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อยากเห็นหน้าคนงามก็ไม่ได้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
เดี๋ยว จะด่าผมอีกแล้ว จะด่าผมอีกแล้ว โอ้เดี๋ยวขอเบื้องหน้ากันเลยขอเบื้องหน้ากัน
ลืม ลืมลืมว่าเขาเป็นคุณเจ
โอ้ยกันได้เบานะกันได้เบานะ
ตั้งแต่เขาตั้งแต่เขาล่ำเขาซ้ำเขาไม่ได้คิดถึงเจ๊พึ่งเด้
สุดเลยเนี่ยฮะ ฮะ คิดถึง ผมติดงาน
นานแล้ว
โอ้ยคิดถึง
อ้าวครั้งล่าสุดสุดท้ายเราเจอกันเมื่อไหร่
อยู่นู่น เออ อยู่นู่นอยู่นู่น จำได้แต่ผมติดงานไง
อีแรง
ฮะ
แรง
เรงอะไร
อันนั้นช่องอะไร
เต้ยคนสองดำ
อ๋อ เขาเคยเคยเข้ามาคอมเมนต์อยู่
ใช่ไหม มาคอมเมนต์ในของเจนะ
ใช่ ใช่ เขาให้กำลังใจดีนะ
ใช่ไหม
ใช่
โอ้แกเป็นคนดีมากเลย
ใช่แล้วเขาเขาเนี่ย
แกน่ารักมากเลย
อืมเห็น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 อ๋อถ้าชื่อนี้โอเคอยู่
โอเคอยู่นี่
โอ้ โอ้ ไม่หรอกเราก็ไม่ค่อยมีเออมีมีแบบ ช่องเขามาถ่ายเราเท่าไหร่หรอกแต่เราก็ได้เห็นบ้าง
แกเพิ่งมาไง
เขาเขาอยู่ที่ไหน
คนชัย
บ้านเขาเหรอ เหรอ
อืม
แล้วเขามาหาแจม
มาหาเจ๊
บ่า
เอา ก็มาหาเจ๊เลยเนี่ย
ไม่ใช่
ฮะ
ก่อนใช่เขาก็ต้องไปหาเธอเสร็จยัง งานเธอเสร็จยัง
ยังงานจะหมดแล้วจะขอเจ๊ทำด้วยเนี่ยให้ทำได้ไหมเนี่ย
ได้ครึ่ง ได้ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งอะไรยัง
อ๋อก็ยังไม่เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จเลย
เออ
ยังมาเร็ว
วิ่งไกลเหรอ
วิ่งประมาณแปดโลอ่ะ
อุ้ยไปกลับนะ
แต่ครับแปดโล
อุ้ย
ไกลไหม
ไม่เจ็บหรอ
อีใครจะแลนมวนซ้ำแลนปากบอเนาะ
ม่วนตรงไหนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อืม เขา
รถไถก็ติด
เขาจะเทไปถึงไหนเนี่ย
เทไปเรื่อยๆนี่แหละ
ฮะ
เทไปเรื่อยๆเลย
เทไปเรื่อยๆ
สองฝั่งทาง
โอ้อุ้ยเอาแค่นี้นะความกว้างแค่นี้นะ
อืมเสาไฟฟ้าเนาะ
โอ้คือจะเทไปถึง
เอา
ถึงบ่เนี่ย
ได้
ดินแบบนี้นะ
เออ
เทถึงบ่
ไม่ถึงหรอ
เอา
ก็ตากไว้ก่อน
อ๋อตากไว้ก่อนแล้วก็มาเอาทำใหม่
อืม ไปเรื่อยๆ
พี่นี้แกชื่ออะไรนะ แกชื่ออะไร
เขากะไว้ยัง
ฮะ
ฮะ
พี่นี่แกชื่ออะไรนะ
เล็ก
ฮะ
เล็กเล็กเล็ก
พี่เล็ก
เออ เอ้หนูเคยเห็นแล้วไม่ใช่ อยู่คนเคยไง
โอ้ที่แกมีเครื่องสูบน้ำใช่ไหม
เออ
เออผมจำได้ผมจำหน้าแกได้ผมจำหน้าแกได้แต่ผมจำชื่อแกจำจำชื่อแกไม่ได้
แต่จำชื่อแกไม่ได้ เหรอ
ผมจำชื่อจำจำหน้าแกได้
จมแล้วจมเลย
นี่ครับ
ต้องไปเอาสลิงมาสลิง
โอ้ยไปไป
นี่ก็ ป่าเย้ยครับ
เอาเยอะไปแล้ว
คงคอย
เอาบ่ดันบ่ดันบ่บ่เอาขึ้นบ่
ก็ไปเอาสลิง
เอาอยู่ใส่
สลิงอยู่เทเลอร์
นุเอาสลิงก่อน
แต่เดี๋ยวมันยังไม่มีอารมณ์ มันก็ยังนั่ง
เมื่อยเลยเนาะ
มันยังเหนื่อยอยู่
ดัน ดันดันจังสี่เมื่อย
มันมา พากันลงไปหาหัวหน้าไป
ฮะ อุ้ยอยากอยู่กับเจ๊อะอยู่กับเจ๊ก่อนไม่ได้เหรอไหนขอดูหน้าก่อนสิ
อย่าแซม ไม่
ขอดูหน้าสวยๆก่อนสิหน้าสวยๆหน่อยเร็ว
ไม่
อู้
เดี๋ยวนะหนึ่งสอง
ขอดูหน้าก็ไม่ได้นะ
มันจะหลุดแซม
ฮะ อย่างเอะอาก็จะได้นะผมผมมันผิดผมมันหยิกผมมันหยอง ผมมันผิดอย่างเดียวครับ
คันนี้ให้น้ำยัง
ยังกับผิดให้แล้วคันนี้ให้แล้ว
แค่นี้ให้แล้ว เดี๋ยวเรายังไม่ให้ตัวดิ
คิดถึงเจ๊จังเนาะคิดถึงจังเลย
ไม่เชื่อหรอกสาวข้าวหลามอ่ะ
นูสาวขลามอีกแล้ว
โอ๊ยทำไมเรา
ไปใส่กับมีแตะคนว่าสาวขลามสาวขลามสุดใจปะ มีแต่คนว่าสาวขลามเจ้าก็เบิ้งบ่สาวขลามไหม
ไม่ต้องดูเขาก็มีคนมาคุยให้ฟั
เหรอ
ง แซมไปวนแต่สาวข้าวหลาม
อืมคันนี้ว่าวะ
ใช่จริง
จริงอีกแหละ
จริงดิ อ๋อ อย่าให้หลุดอย่าให้หลุด
หุ่นดีกว่าเดิมนะเนี่ย
โหอ้วนแบบ อ้วนเลย
หุ่นนี้เฟี้ยวฟ้าว
ฉันอ้วนขึ้น
โอ้ยใส่เสื้อช็อปน้ำครับเด็กสร้างเลยเนี่ย
ฉัน
ฮะ เด็กสร้าง
ดี
เด็กช่างป้าแต่งตัวนี่ครับย่านดำครับ เป็นย่านดำเลย
โอ้กระเบื้องแดดเฮ้ยพ่อแม่นว่ายานดำนะ
เพื่อน
มันผิวหนังคนเฮามันบ่ได้สามารถสิทนแดดปานนี้ได้ดิ นั่นคนสิไปแล้วคนสิไปแล้วน่ะ
บ่แม่นหรอกครับ ไปใส่ไอ้แฮมเลย <laughs> บ่แม่น
นั่นแหละเออจะไปแล้ว
ไปใส่
ไปนู่นแล้วเนาะ
เฮ้ยไปน้ำเด้อ
ไปหาหัวหน้า
ไปไปไป
ไปกันนะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม